มาครับพี่น้องมาเลย เราจะทำเมนู นี่ครับ กระเพราเนื้อขาลายครับ เนื้อน่องลาย กระเพราปลากระเพราบางครับนี่ ใบสีม่วงๆนี่ หอมฉุนดีขนาดครับนี่เนื้อเยอะๆ แล้วก็มี พริกแกงครับนี่ตำเรียบร้อยแล้ว มาเริ่มกันเลยครับผม อันดับแรกก็ ตั้งกระทะครับ ตั้งกระทะ ให้เรียบร้อย ลวกกระทะให้เรียบร้อยครับ ฟึบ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  อันนี้ผมตำใส่ใบมะกรูดน้ำนิดนึงครับ เพิ่มความหอม ใบมะกรูด โอเค ได้แล้วเราก็ใส่น้ำมันพืชลงไป ไม่ต้องเยอะมาก ใส่พอดีพอดี รอน้ำมันเดือดจักหน่อยครับ มาน้ำมันเริ่มเดือดได้ที่แล้วครับเอาใส่ พริกกระเทียมลงไปคั่วครับ รีไฟลงครับที่นี่ ใส่ไฟกลางครับคั่วให้มันเหลืองครับนี่ใส่พริกแห้งครับ พอเหลืองได้ที่แล้วครับก็ใส่เนื้อลงไปครับ เนื้อเยอะๆ เราผัดเยอะ เนื้อน่องลายครับ คั่วเนื้อให้เข้ากันครับที่ เต็มกระทะ ลวกคั่วเนื้อไปเรื่อยๆครับคั่วให้สุก เร่งไฟกันนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะปรุงรสครับ สักครู่ บ่ต้องให้สุกมากครับ อันดับแรกครับ ใส่น้ำปลา น้ำปลานะครับ ลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวมันเค็ม แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 น้ำมันหอย มักหลายแซ่บหลายครับ ใส่หลายแซ่บเยอะ ตามด้วยซอสซีอิ๊วขาวครับ ซีอิ๊วขาวลงไป น้ำตาลผู้มักก็ใส่ครับ บ่มักก็บ่ต้องใส่ อันนี้ใส่นิดหน่อยเพื่อตัดความเค็มครับ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสครับผม ผงปรุงรสใส่ตามใจชอบครับ นี่ครับ มันก็เริ่มออก เนื้อ กะเพราเนื้อเยอะๆ หั่นละเอียดแล้วครับนี่ แต่บ่ได้เฮ็ดเผ็ดมากครับ เฮ็ดพอธรรมดา เดี๋ยวผู้อื่นกินนำบ่ได้ เมนูง่ายๆ ทำกินได้ที่บ้าน แซ่บแล้วบาดนี้ ใส่น้ำลงไปหน่อยนึง เพื่อความพิเศษมีน้ำกลุกกลิกครับ ทำกินเองได้ที่บ้านครับ สูตรนี้มาตรฐาน เติมพริกไทยลงนิดหน่อย ตามใจชอบครับ อู้หอม ได้กินมาเนาะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเฮาก็ใส่กะเพราลงไปครับผม ใส่กะเพราลงไป กะเพรายุบกับปิดแก๊สแล้วครับ กะเพราใบสีคล้ำๆแหล่ๆครับ ใบสีม่วง โอเค เรียบร้อย เป็นอันเสร็จสิ้น เดี๋ยวตักใส่จานกันครับ ปิดแก๊สเลย บักแตงเบิดบ่ บักแตง กินกับนี่แหละ กินได้แล้วเนาะ นี่ครับ หน้าตาของเฮา พร้อมขึ้นโต๊ะแล้วครับ นี่ กะเพราเนื้อเสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ แล้วมากินกับข้าวสวยแซ่บๆกันครับ มาครับพี่น้อง กะเพราเนื้อครับ เรียบร้อย กินกับแตงกวาครับนี่ ข้าวสวยร้อนๆ ถอดแว่น ฮ้อนครับ นี่ครับ ลองเบิ่ง เนื้อเด้งๆครับ เนื้อน่องลายครับ อื้อหือ ข้าวเช้าครับ ฝนตกเบิดคืน มื้อคืน ไฟดับเบิดคืน นี่ครับ คำใหญ่ๆ อื้อหือ ใส่ใบกะเพราหน่อยเบิ่ง นี่ครับ มาครับผม แซ่บๆ เหมือนกันเช้านี้ครับ ว่า โอ้โห หั่นชิ้นน้อยๆครับ บ่ต้องสับ แต่สับมันบ่เป็นตากินครับ เนื้อ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเล็กๆน้อยๆ เช้านี้ครับ เมนูเดียว กะเพราเนื้อ ผัดกะเพราเนื้อน่องลายพริกแห้งครับ เดี๋ยวจั่งมาพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ